ภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างนี้บรรพชิตไม่พึงเสพ กล่าวคือ การหมกมุ่นอยู่ด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ การประกอบความลำบากเดือดร้อนแก่ตน เป็นทุกข์ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทาไม่เอียงเข้าใกล้ที่สุดสองอย่างนั้น ตถาคตได้ตรัสรู้อันเป็นปฏิปทาก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อพระนิพพาน มัชฌิมาปฏิปทานั้นได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละ คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาสังกัปปะ สาม สัมมาวาจา สี่ สัมมากัมมันตะ ห้า สัมมาอาชีวะ หก สัมมาวายามะ เจ็ด สัมมาสติ แปด สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี่คือมัชฌิมาปฏิปทานั้น ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว อันเป็นปฏิปทา ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อพระนิพพาน